สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเอกสารที่สำคัญมากฉบับหนึ่งนะครับ แผนปฏิบัติราชการของกระทรวงมหาดไทยระยะ ห้า ปี คือตั้งแต่ปี หกสิบหก ถึง เจ็ดสิบ เอกสารนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นแผนที่นำทางเลยว่ากระทรวงจะทำอะไรบ้าง ซึ่งมันก็กระทบพวกเราทุกคนแหละครับ ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวมากๆไปจนถึงภาพรวมประเทศเลยครับ ลองมาดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
ค่ะ กระทรวงมหาดไทยนี่เอ่อต้องบอกว่าบทบาทเขากว้างจริง ๆ นะคะ ดูแลตั้งแต่เรื่องความสงบเรียบร้อย ปกครองท้องถิ่น ไปจนถึงคุณภาพชีวิตคน แผนฉบับนี้เลยน่าสนใจค่ะ เพราะมันสะท้อนว่าเอ่อกระทรวงเขามองไปข้างหน้ายังไง มองเห็นความท้าทายอะไร แล้วจะรับมือกับโลกที่เปลี่ยนไปนี้แบบไหน แต่ก็ยังอยู่บนหลักการเดิมนะคะบำบัดทุกข์บำรุงสุข
ครับ หลักการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนี้คุ้นเคยกันดี จุดแข็งอย่างหนึ่งของมหาดไทยก็คือ เขามีกลไกที่ลงไปถึงพื้นที่เลยใช่ไหมครับ จังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้าน และในแผนนี้เขาประเมินสถานการณ์หรือว่าความท้าทายต่างๆ ไว้ยังไงบ้างครับ
คือประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ในแผนเนี่ยเขาวิเคราะห์ไว้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าภัยคุกคามสมัยนี้มันซับซ้อนขึ้น ไม่ใช่แค่เอ่อภัยพิบัติแบบเดิมๆ แต่เป็นรูปแบบใหม่ที่รุนแรงขึ้น คาดเดายากขึ้น แล้วก็มีปัญหาเรื่องข่าวปลอม fake news อะไรพวกเนี้ยค่ะ มันบั่นทอนสังคมเยอะเหมือนกัน
อืม จริงครับ
ไหนจะเรื่องเศรษฐกิจที่อาจจะผันผวนการขยายตัวของเมืองที่ก็ตามมาด้วยปัญหาใหม่ ๆ แล้วก็สังคมสูงวัยแบบเต็มรูปแบบเลย รวมถึงความหลากหลายทางความคิดที่เอ่อต้องบริหารจัดการให้ดี ทั้งหมดนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยค่ะ ที่กระทรวงต้องปรับตัวต้องหาทางรับมือ
ฟังดูท้าทายมาก ๆ เลยครับ ทีนี้พอมาดูเป้าหมายในแผนเนี่ยก็เห็นว่าตั้งไว้เอ่อค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ อย่างด้านความปลอดภัยเนี่ยตั้งเป้าเตรียมพร้อมรับมือสาธารณภัยให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ดูทะเยอทะยานมากเลยนะครับทำไมต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
เป้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เอ่อมันสะท้อนความสำคัญเร่งด่วนนะคะ เพราะภัยพิบัติเดี๋ยวนี้มันทั้งรุนแรงทั้งคาดเดายาก การเตรียมพร้อมเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยมันสำคัญมากในการลดความสูญเสีย
อ๋อ เข้าใจครับ
ค่ะ แม้ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ การจะไปให้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆ มันอาจจะมีอุปสรรคเยอะ แต่การตั้งเป้าสูงไว้ก่อนมันก็เหมือนการกระตุ้นนะคะ ให้ทุกหน่วยงานต้องพยายามยกระดับการทำงานอย่างจริงจังที่สุด โอ้แล้วก็ในแผนยังเน้นพื้นที่เฉพาะด้วยอย่างจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็คือทำทั้งเรื่องความสงบเรียบร้อย แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตคนในพื้นที่ควบคู่กันไป
เข้าใจได้ครับ เรื่องความปลอดภัยนี่เป็นพื้นฐานสำคัญจริง ๆ ทีนี้อีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือการพัฒนาคุณภาพชีวิต เห็นมีตัวชี้วัดชื่อเอ่อดัชนีความสุขมวลรวมของหมู่บ้านชุมชนหรือ จี วี เอช ตั้งเป้าไว้ที่ แปดสิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้มันคืออะไรครับทำไมไม่วัดแค่เรื่องรายได้หรือเศรษฐกิจอย่างเดียว
ค่ะ การใช้ จี วี เอช หรือดัชนีความสุขมวลรวมเนี่ย มันเป็นการมองคุณภาพชีวิตที่แบบกว้างกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองอะค่ะ คือพยายามจะวัดความสุขจริง ๆ หรือความเป็นอยู่ที่ดีของคนในชุมชน ซึ่งมันอาจจะรวมหลายอย่างนะคะ ความสัมพันธ์ในชุมชน ความรู้สึกปลอดภัย สุขภาพ การเข้าถึงบริการต่างๆ
อืม
การตั้งเป้าไว้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าเขาค่อนข้างมุ่งเน้นผลลัพธ์ที่ตัวคนจริงๆอะว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีไหม มีความสุขไหม นอกจากนี้แผนก็ยังพูดถึงการแก้ปัญหาความยากจน โดยใช้ข้อมูลจากระบบ ที พี เอ็ม เอ พี Map อันนี้คือฐานข้อมูลที่ใช้ชี้เป้าครัวเรือนยากจนเลย
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ เพื่อให้การช่วยเหลือมันตรงจุดมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น อันนี้ก็เหมือนการเอาเทคโนโลยีมาช่วยบำรุงสุขโดยตรงเลยค่ะ
การใช้ข้อมูลแบบ ที พี เอ็ม เอ พี มาช่วยแก้จนนี่ก็น่าสนใจนะครับ แสดงว่าพยายามทำให้ตรงจุดมากขึ้น แล้วด้านโครงสร้างพื้นฐานล่ะครับ มีอะไรเด่นๆบ้างครับ
มีเป้าหมายสำคัญอันหนึงค่ะ คือการทำให้ข้อมูลที่ดิน แล้วก็แผนที่รูปแปลงที่ดินทั่วประเทศเนี่ยถูกต้องครบถ้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โห อันนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันเป็นพื้นฐานเลยของการวางแผนพัฒนาการจัดการที่ดิน ช่วยลดข้อพิพาทได้ แล้วก็สร้างความมั่นคงในการถือครองที่ดินให้ประชาชนด้วย
ครับ
อีกเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก ๆ ก็คือการขยายบริการน้ำประปา ให้ครอบคลุมครัวเรือนในส่วนภูมิภาคเพิ่มขึ้นปีละ สองแสน ครัวเรือน พร้อมกับต้องรักษาคุณภาพน้ำให้ได้มาตรฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
อืม อันนี้สำคัญจริงครับ เรื่องน้ำนี่เรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ ตอบโจทย์ความต้องการพื้นฐานเลย
ทีนี้เห็นมีเรื่องการปรับปรุงองค์กรให้ทันสมัยด้วย มีพูดถึงองค์กรดิจิทัล แล้วก็โดพา Digital ไอ ดี อันนี้จะเข้ามาเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
ค่ะ กระทรวงก็ตั้งเป้าเป็นองค์กรดิจิทัลนะคะ ตั้งเป้าไว้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ส่วน โดพา Digital ไอ ดี เนี่ย คือระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ที่จะมาช่วยให้ประชาชนติดต่อราชการ หรือทำธุรกรรมออนไลน์ กับหน่วยงานของมหาดไทยได้สะดวกขึ้น ปลอดภัยขึ้น
อ๋อ คือไม่ต้องใช้เอกสารเยอะๆเหมือนเดิม
ประมาณนั้นค่ะ ลดกระดาษ ลดขั้นตอน ลดเวลาเดินทาง ถ้าทำได้สำเร็จจริง ๆ ก็น่าจะดีมาก นอกจากนี้ก็ยังมีการเพิ่มประสิทธิภาพอปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผ่านการประเมิน แอล พี เอ แล้วก็ส่งเสริมธรรมาภิบาลผ่านคะแนน ไอ ที เอ ด้วย ทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันนะคะ ตั้งแต่วางนโยบาย พัฒนาระบบลงไปถึงการบริการประชาชนในพื้นที่ เขาเรียกว่าเป็นการวางห่วงโซ่คุณค่าหรือ value chain ให้เห็นภาพรวมค่ะ
สรุปแล้วนะครับ แผนปฏิบัติราชการฉบับเนี้ยก็ดูมีความมุ่งมั่นทีเดียว ที่จะปรับเปลี่ยนกระทรวงมหาดไทยให้รับมือกับความท้าทายใหม่ ๆ ให้ได้ ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลย อย่างน้ำประปา ความปลอดภัย ไปจนถึงการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล แล้วก็พยายามวัดผลลัพธ์ที่ความสุขของประชาชนจริง ๆ ด้วย ซึ่งก็ยังอยู่ภายใต้หลักการเดิมคือบำบัดทุกข์บำรุงสุข แต่ในบริบทที่มันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ แผนดูดีนะคะ ครอบคลุมเป้าหมายชัดเจน แต่คือคำถามสำคัญที่ตามมาเสมอก็คือ แล้วการนำแผนไปปฏิบัติจริงล่ะ ในพื้นที่ทั่วประเทศเลยนะคะ จะทำได้มีประสิทธิภาพแค่ไหน จะเกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ได้มากน้อยแค่ไหน ท่ามกลางความท้าทายต่างๆ ที่เราก็คุยกันไปแล้ว
ครับ อันนี้คือความท้าทายหลักเลย
ค่ะ และอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ แล้วจะทำยังไงให้ประชาชนได้รับรู้ เข้าใจ แล้วก็เอ่ออาจจะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนแผนนี้ด้วย เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมได้อย่างแท้จริง อันนั้นล่ะค่ะ คือโจทย์ใหญ่ที่ต้องติดตามกันต่อไป